ฝนหลวงไล่ฝุ่น PM 2.5 ทวงคืนอากาศสะอาด หลังกรุงเทพเผชิญฝุ่นหนาจัดทั่วเมือง ฝุ่นฟุ้งหนาทั่วกรุงเทพนี่เป็นสถานการณ์ฉุกเฉินที่ชาวเมืองหลวงต้องเผชิญมาหลายวัน หน่วยงานรัฐบาลพยายามจัดการปัญหานี้อย่างเร่งด่วน พร้อมกับหาวิธีลดมลพิษฝุ่นที่เกิดขึ้น เช่นเดียวกับกรมฝนหลวงและการบินเกษตร ที่พยายามกำจัดฝุ่นร้ายนี้ให้หมดไป โดยการใช้วิธีทำฝนหลวงไล่ฝุ่น โดยให้เครื่องบินเล็กโปรยน้ำแข็งแห้ง หรือสเปรย์น้ำแช่น้ำแข็ง ลงสู่ชั้นบรรยากาศอุณหภูมิผกผันที่ขวางกั้นฝุ่นละอองอยู่ เพื่อลดอุณหภูมิและช่วยกระจาย PM 2.5 ขึ้นสู่บรรยากาศชั้นบน ซึ่งวิธีการนี้มีใช้แค่ในประเทศไทยเท่านั้น
Cloud seeding ครั้งนี้เนี่ยที่จะลดฝุ่นเราต้องการทำให้เกิดเมฆที่มีขนาดใหญ่ แต่ไม่ต้องการทำให้เกิดฝน แต่เราต้องการทำให้เกิด ลมที่ไหลขึ้นไปสู่ ชั้นบรรยากาศ เพื่อที่จะช่วยระบายฝุ่นที่อยู่ข้างล่าง
อย่างไรก็ตามวิธีการนี้ก็ถูกตั้งคำถามเกี่ยวกับประสิทธิภาพและผลกระทบทางสิ่งแวดล้อมจากนักวิทยาศาสตร์ โดยชี้ให้เห็นว่ามีประโยชน์เพียงเล็กน้อยในการสร้างฝนและดูดซับมลพิษ
My opinion, I think before we try to do something, I think at least we should have some confidence in the data first, because we know that there are some different side effects of the cloud seeding that we don't know yet, right?
ปัญหาฝุ่น PM 2.5 เป็นปัญหาใหญ่และหนักมากที่คนกรุงต้องเผชิญ ในวันนี้ค่าฝุ่น PM 2.5 ที่กรุงเทพพุ่งสูงขึ้นเป็นอันดับที่ 8 ของโลก อยู่ที่ 88.4 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร โรงเรียนเกือบ 200 แห่งถูกสั่งปิด เพื่อหลีกเลี่ยงการเผชิญหน้ากับฝุ่น PM 2.5 นอกจากนี้ยังประกาศให้ประชาชนงดกิจกรรมกลางแจ้ง หากมีความจำเป็นควรสวมหน้ากากอนามัยป้องกันอันตรายจากฝุ่น PM 2.5 และหากมีอาการผิดปกติควรรีบไปพบแพทย์